ย่างปลาหมึกบ่แม่
จ้า
โอ้ย่างปลาหมึก
น้องฝนเป็น มื้อนี้บรรยากาศครึ้มน้องฝนอยากปลาหมึกย่างอ่ะ
อยากกินย่างปลาหมึก อยากปลาหมึกกล้วยเนาะครับเนาะย่างกินแบบอยู่หน้าอยู
อุ้ยบรรยากาศ
่ถงกับเมืองครับ
ฝนเพลียมากแล้ว
บรรยากาศฝนแหล่ปีๆมากครับผมโอ้ยก็เสียวฝนคือกันนะครับเอาแนะนำช่องไหมลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel
Channel
สวัสดีจ้าน้องฝนจ้า
สวัสดีค่ะแม่นุชค่ะ
สวัสดีครับพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับผมเพราะว่า กินหมึก ขาดผู้หนึ่งครับน้องเฟิร์นเป็นตากล้องเนาะ
อยู่กันสี่คนมื้อนี้
สี่คนอยู่กันสี่คนเนาะครับเนาะพวกเพิ่นก็ไปถ่ายงานเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
พวกเพิ่นถ่ายงานมาครับ
มาพี่น้อง
มากินหมึกกล้วยน้ำกัน
หมึก
ไม้ละ10 บาท
10 บาทเอามา
บ่ว่าทางไกลทางไกลบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศเด้อครับเด้อ
ห้าไม้
มาผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานมาเด้อครับเด้อ
ลาดเลยบ่พอ
พ่อบ้านแม่บ้านมา
มาพี่น้อง
ทางลาวเฮามากินน้ำกันครับเนี่ย
มาจะสี่เลยพี่น้องพี่
ยั่วๆเลยครับเนี่ย หมึกกล้วยกินน้ำกันนะครับเด้อมาเด้อมาเด้อ
หอนๆเลยพี่น้องมาเด้อค่ะกินอย่างจากเตาเลยพี่น้อง
ระวังเด้อระวังเด้อแม่ นี่ครับ ย่างสดๆร้อนๆกินกันนะครับ
ระวัง ระวังใหม่นะลูก
ย่างร้อนก็แซ่บเด้อพี่น้อง
จ้าพี่น้องมา
ให้กินบ้างเด้อครับเด้อ มันอากาศ ครึ้มเนี่ยครับ พายุเข้า ถ้าจะเฮ็ดเวียกแม่นว่าพ่อขึ้นมาถ่ายคลิปก่อน ว่ากับเด็กน้อยมื้อนี้เพิ่นก็ไปเมืองอัน ไอ้เมืองเฮียตั้มถ่ายงานเนาะแม่เนาะ ถ่าย
จ้ะ กิน กินหลายๆข้าวโมโอ กลับเป็นหัวเลย
หมึกกล้วยมันแบนเนาะแม่
ซื้อมาอย่างเองพี่น้อง แต่ว่าซื้อหมูเขาเสียบใหม่เอง
ย่างสดๆเลยครับผม แซ่บบ่แม่ กินกิน นี่ครับพี่น้อง กินน้ำกันเด้อพี่น้องเลย สุดแสนหนัด แม่ค้าน้อยเพิ่นมากินแล้ว
มากินน้ำกันเด้อจ้าไม้ละ10 บาท10 บาทจ้า <laughs> หยอก
คำ
โอ้แซ่บไปดีเนาะแม่
อ่ะ ครับ
กินกับผัก สดๆเนี่ยครับ
ฝนก็สิตกพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ
อืม
ต่อมา
แม่ค่ะกิน แม่ค่ะหน่อย ระวังใหม่เพิ่นใจร้ายผลใหม่ เอาพอเอา เอาเลย
เอาเลยแม่
จ้าเอาเลย
พี่น้องพี่น้อง โอ้หอนเลยตัวนี้แม่
จ้าบ่หอนจังได๋นอกกับปิ่งใหม่ๆ
นี่ครับพี่น้อง โอ้โอ้ครับ
ดึงออกเลย ตัวเอาบักพริกพี่น้อง
มันหอมนะแม่เนาะ
จ้า คำใหญ่ๆ
เนาะ
แม่หางมัน หางหมึก
ด้วย ครับ
แซ่บครับพี่น้อง
หางหมึก
ย่างกินร้อนๆนี่ครับย่างกินเมืองเด้อพี่น้อง สุดสนานเลยครับบ่มีหม่องบอกกับอากาศกินแบบฟ้าวๆ <laughs> มันครึ้มครับผมครึ้มแห้งมื้อนี้
ฝนสิตกแล้วพอ
พายุเข้าบ่แม่ เขาว่าพายุเข้าไงเนาะ ฟังข่าว ข่าว
เอาดูเขา
น้องฝนบ่ได้ไปโรงเรียน บ่สำบาย อยากกินหมึกว่าซั่น ซื้อหมึกกล้วยมาเลย มาใส่ไม้กินเลยครับนี่ย่างกินสดๆเลย โอ้แซ่บอีหลีพี่น้องฮ้อนๆ
เผ็ดกับหอม
เข้ากันเนาะแม่เนาะพริกกับฮ้อน พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
จิ้มลงไป
โอ้นี่ครับ
เฮาก็ใส่อันเอาบักพริกขึ้นมานำ เนาะ ต่อยเอาบักพริกนำพี่น้องมันจังแซ่บ คำโอโอเลยพี่น้อง
กัดนิ้วพอได้เลย แบบนี้ครับพี่น้อง กินน้ำกันนะครับเด้อ ให้กินบ้างครับสุดสนหนาได้ภาษาโรงงานผู้บ้านโรงงานก็ได้พ่อบ้านแม่บ้านก็ได้ ย่างกินร้อนๆนี่ครับผม ปิ้งน้ำบ่ทันหรอกน้องฝน
มากินน้ำแม่ค้าหน่อย ครับ
บรรยากาศก็ครึ้มครึ้ม มื้อนี้อากาศดีแน่นะครับเนาะ ว่าให้เด็กน้อยมาเอาโป่งขึ้นซอยให้แล้วมื้อนี้ก็บ่แล้วอีก
ไปโรงเรียน
สองคนกับแม่นุชแม่นุชก็เจ็บมือ น้องฝนก็บ่สำบาย
โอ้ เผ็ดด้วยล่ะพ่อ
เผ็ด <laughs> น้ำจิ้มเด็ดเด็ดขาดครับผมน้ำจิ้มแม่นุชเด็ดเอง น้ำจิ้มซีฟู้ด เออแม่
จ้ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บดีพี่น้องสุดเสน่ห์หนาเลย
กินผักเยอะๆมันจะได้แข็งแรง
กินหลายๆแม่ กับน้องฝนเนี่ยกินเยอะๆจะได้แข็งแรง
เผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง
พอยังไง แซ่บพี่น้องสุดเสน่ห์หนาดบ่มีหม่องบอกเลยครับผม มึงครับ กินอันไหนก็ขาดผักบ่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ขาดผักบ่ได้เลยนี่
ปลาหมึกเนาะ
ปลาหมึกหอม ปลาหมึกหอม
นี่พ่อ
นี่ครับผม คุยขึ้นมาเลยนี่
แม่อะ
พันนี่เหรอลูก
น้องพี่น้อง
ขโมยพี่น้องโอ้ยเพชร
โอ้ย เผ็ดแห้งแม่ โอ้ยครับ ไปกินบ้างนะพี่น้อง ซื้อหมึกมาแล้วมาเสียบไม้แล้วก็มาดังใส่ถ่านเฮาเนาะแม่เนาะ ย่างกินฮ้อนแซ่บดีครับผม ใกล้เข้าพรรษาเด้อพี่น้อง อิหยังเขาเอิ้นอิหยังก็แม่ เวียนเทียนเด้อ ผู้สาวโรงงาน ผู้บ่าวโรงงาน พาไปเวียนเทียนทางใดเนาะ บ่ได้ลงมาบ้านแม่นบ่ครับ นี่มานี่พ่อ อย่าลืมพากันทำบุญเข้าพรรษานำเด้อครับเด้อ เข้าพรรษาเฮาวันที่เท่าไหร่ก็แม่ วันที่เท่าไหร่นะ
14 หรือเปล่า
วันที่ 14 เนาะครับเนาะ เข้าพรรษาเนี่ย
นั่นจ้ะ
วันที่ 14 เนาะครับเนาะ
แม่ชนะเลิศ
แม่เก่งเนาะ โอ้
แม่ค้าก็ขายดีๆ
อิ่มแม่ค้าน้อย ครับผม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้พ่อเยี่ยมเนาะครับเนาะ
จ้ะ
วาจาใดที่บ่ดี พ่อเยี่ยมกับน้องฝนกับแม่นุ่นก็ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับผม จังใดก็ขอฝากช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel ในดวงใจทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม สำหรับมื้อนี้ครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนก็กล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไอ้ยะ
โอ้ย เผ็ด